ไฮไฮหัวช่อง VTuber ยุยยุยมาแล้วค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับในเกม เกมอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ก็เกมตั้งแต่หน้าเกมเลยนะ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ตรง ข้างหน้าเลยนะคะ หน้าช่อง ก็เกมนี้เป็นเกมจำได้แค่วัยรุ่น แต่มันออกภาษาอังกฤษออกเสียงภาษาจีน ยูอีสะกดไม่ได้อ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เกมนี้ภาพสวยมากเลยค่ะ คุณภาพ ยูอีส่วนตัวชอบตัวนี้มากเลยค่ะ น่ารัก งั้นเอาตัวนี้ไปเล่นในนะกันตั้งชื่อ U Y Y U I U E โอเค เริ่มเกม แล้วเราสักครู่แล้วก็ไปเล่นเกมกัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ที่ปิดเสียงเกมเพราะกลัวลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> กลัวลิขสิทธิ์ เพราะเสียงเพลงมัน น่ากลัวมาก กลัวโดนลิขสิทธิ์ โอเค โอเค เริ่มเกมได้ กระตุกหน่อยๆนะคะ เพราะเล่นในโทรศัพท์ ถ้าเล่นในคอมคงไม่มีปัญหา แต่ในโทรศัพท์มีปัญหาแน่นอน สะดุด กระตุกรัวๆเลยจ้า <laughs> โอ้ยโอ้ย เกมนี้เป็น RPG นะคะ ยูอีไม่ต้องทำอะไรเลยอะ กดแปะ กดแปะ โอเคช้ำใจ เก็บ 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 เก็บเกี่ยว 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 อ๋อ สวัสดีค่ะ รับของ เย้ ปลดล็อก ขอใช้อาวุธหน่อยสิคะ พลัง โอ้ย กระตุก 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 สัญญานะคะ คราวหน้าจะไม่มีกระตุกแบบนี้อีกแล้ว <laughs> เก็บอีกรอบนึง ผลไม้อร่อย ลูกท้อ เห็นแล้วท้อจังเลยค่ะ เน็ตกระตุก กิ๊กกิ๊ก ถ้าพร้อมแล้ว ต่อสู้ได้ อืด คราวหน้าลองแบบพากย์เสียงการ์ตูนนี้ไหมเนาะ ใครอยากให้ยูอีเล่นเกมนี้อีกก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาแบบกระตุกแบบนี้ให้เห็นบ่อยๆ <laughs> ล้อเล่น เราจะไม่เห็นกระตุกแบบนี้อีกแล้ว วันนี้ก็อัดคลิปแค่4นาที 27 นาทีนะคะ เพราะว่ามันสะดุดกลัวแบบมันหลุดออกจากเกม ถ้าไม่เอาโน้ตบุ๊กไปไว้ที่โน่นกรุงเทพก่อน ไม่งั้นก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ ต่อ รับรางวัลสวมใส่ โอเค รับไปค่ะ เปิดรับ achievement รับรางวัล รับรางวัล ลองทดสอบใช้ดู โอ้ มันเป็นภาพที่สวยมากเลยนะคะ ถ้าไม่สะดุดนะก็ถือว่าเกมนี้เยี่ยมยอดเลยค่ะ มันเป็นที่เครื่องของ Yui นะ ถึงจะเครื่องดีแค่ไหน เราก็ต้องดูเน็ตตัวเองด้วยนะคะ